สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีปีใหม่เดวยค่ะมันนี่มนี่ขอสวัสดีปีใหม่เด้ยค่ะขอมีความสุขกันทุกคนเดวยค่ะพี่น้องจา๋า fc กันทุกคนได้บอนชู Bonjour, โอชูดุยสวัสดียังบอดีตาแบงตาแบงบอดีตูู้มีฮามีฮา hello good evening how are you today I, i okay you okay i happy for new year yes good luck for body everything yes for eye for body everything yeah thank you very much บางชื่อโอชูริสวะนูสวะตัวสวะบัดเป็นน้องนู dancing for New Year happy New Year ขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ f อทุกคนจ้าคิดหอดกันทุกคนเดิมมนี้ยนิสิมาเต็นมาเต็นปีใหม่ได้ค่ะ มอบของขวัญปีใหม่ให้เอฟซีกันทุกคนนะคะมอบมอบของขวัญนะคะในการเต้นนะคะให้มีความสุขกันทุกคนเด้อนี่ยนี่บม,มีอย่างให้มอบให้ดอกในนี้ให้ให้ให้แบบมีความสุขกันเด้อเบิ่องยาน,นี้เด้อปีใหม่แล้วรักษาเนี่อรักษาโตกันได้คะ่ะพี่น้องจ๋าี่นี้ชนบทนะคะมันนี่จะมาจะมาเต้นให้เบิ่งเด้อค่ะ จะมอบของข,องขวัญให้ทุกคนเลยนะคะในโลกนี้นะคะเนื่องโอกาสปีใหม่นะคะพี่น้องจ๋าเอาซ้ำนี่ละ,ะเ,เดี๋ยวยนี้ฉัเต้นใ้เบิงงเดอร์วันนี้เต้นอย่างเนาะเต้นเพลงอย่างเนาะเพลงปีใหม่แล้วก็เพลงแบบสนุกสนาน,นะะอ่จะอจัดไปเะค่ะพี่น้องจาอ๋าความสุขมันบปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องจ๋า เขาก็เปลีป่ยนแปลงรักษาเนื้อรักษาตัวกันเด้อเพื่อช่วงนี้โรคโควิดเด้อพี่น้องจ้าให้ระวังเนื้อระวังตัวนะคะเอาซ้ำนีน่แหละเดี๋ยวนี้นี่จะจะแสดงสักหน่อยนึ่งปีใหมล่ละแสดงอยู่ผู้เดียวนี่แหละยู่ผู้เดียวนะคะสเตอโรน n นาวไอสเ alone yes ฮัสบันฟินิชแล้วฟินิชเดสมอเนะ now าวสเตอโรนไอแฮปปี้อะโ n นนาว yes หนุ่ซิเก็ง Thinking for happy, yes. Thinking for happy now, yes. Okay, I dancing, yeah. Hey. Dancing keep body, yeah. <laughs> happy, happy, yeah. Okay. Okay, okay. I show you. Khó khó khăn tụi con đã cả FC trả như thế nào. Chấm một dancing sang nào đó. จัดไปได้ก็พีนองจ่าความสุขจัดไปหายากได้ความสุขมันบ่โอเค Hot air balloon, make it go to space. พี่น้องจ้าเป็นนังไหนเป็นนังไหนข้าขนาดเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ข้าขนาดวนะ่า,า,า,ดาเดี๋ยวมีมีเต้นแบบไทยๆคาฟบพอมด้าอย่างนี้จะโชว์แบบไทยๆเด้กะมีหลายสุดหลายขนาดด้วยกันปีใหม่สมโอกกับล้างกายเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่มืึอยี้นี่ออกเดทได้ได้าเอ้ยนานแลว้วไม่ได้ออกเดทเพราะจะเบิ่ง แฟนแต่ก่อนเนาะมันเมื่อยเนาะที่นี่แฟนกเสียไปแล้วที่นี่ปีใหม่เขาก็มีความสุขเนาะที่นองจา๋ <c oughs> จาจักไปค่ะโอเคยีนี่จะทำหลายๆอย่างนะปีใหม่ยี่นี่สิมมอบ I give f o m o b o d y in the world yeah for happy for new year yes โอเค thank you very much look keep video wise, yes thank you thank you everything yes message book ยะ ว้าววิดีโอนู่สี่น tai, Й, นหน i, ูสื a, alan, อย่างนี้เด้ออย่างนี้จัดอย่นี้เด้อค่ะจัดแบบแบบไทยๆเฮาเด้อค่ะเดี๋ยวเบิ่งเด้อค่ะตอนต่อไปเด้อจัดให้ครบเลยทั้งไทยทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งสารคดีค่ะพี่น้องจี๊ยโอเคเด้อค่ะปีใหม่เราต้องคึกคักคึกคักว่าจะมาออกกำลังกายเนาะมินบ่เออโอเคเด้อค่ะอยนางนี้จัดเด้อค่ะอันนี้จัด ความสุขนะค่ะพี่น้องจ่าจัดไปค่ะเดี๋ยวก็นี่ด้๋ยกกาขากนะคัะพี่น้อง จบพอดีพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกคนนะคะเมื่อนี้มาใส่ไม้ก่อนได้ค่ะพี่น้องมวนแท้มวนมาเป็นยังไงไแด้ขอขอบคุณทุกคนนะคะเอฟซี FC จ๋าเมื่อนี้ยันน,นี้มาทําอย่างน้อมามามอบของขวัญทุกคนนะคะในเนื่งโอกาสปีใหม่นะคะพี่น้องจ๋ามูจะทําอย่างแล้วของขวัญกับโบมี่ไห ก็เลยต้องมอบแบบนี้นด้ค่ะมอบมอบความสุขมันว่าคันล้มก่าใส่ในนี้ใหญ่เลย Thank thank y o u very much ย่าเมซีบุกูขอขอบคุณกันทุกคนนะค่ะเอฟซีจ๋าในนี้ก็จะมามอบของขวัญที่ใหม่เนาะเออสปายอ่ะให้ให้ให้เอฟซีทุกคนมีความสุขกับทุกคนนะค่ะมอบจากใจได้ค่ะเมซีบุกูแตงกีเว r y ิมาดย่า for heart for happy for i k e f r o m body yes thank you very much ย mm ังไม่ซื้อบุ๊กขอขอบคุณกันทุกคนนะคะขอขอบคุณกันทุกคนเด้อเอฟซีจ๋ามันนี่ในนี้มาเต้นมาออกกำลังกายสักหน่อยแล้วก็ให้ของขวัญปีใหม่ทุกคนเด้อค่ะเอฟซีทุกคนเด้อเอฟซี FC ที่เขามาหาในนี้เนี่ยเบิงเราขอให้มีความสุขเด้อค่ะ แล้วรักษาเนื้อรักษาโตกันได้เด้อค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันมาลายนะคะต้องป้องกันนะค่ะต้องป้องกันเออต้องป้องกันให้ดีที่สุดนะค่ะไอน้นี่เนาะคักเนาะโอ้โหเมื่อนี้เด้อแต่งตัวส่งหน่อยหนึ่งจะปีใหม่แล้วเนาะปีใหม่แล้วเ้องตองปรับปรุงโตนบ่ปล่อยโตมานานแล้วเฮาก็ พัฒนาตัวเจ้าของขึ้นมาสักน้อยหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าแมนบ็อกทำให้มันมีความสุขด้ทุกคนเบ่งคลิปนนี้ได้ขอยมีความสุขด้วยค่ะคิดอย่างขอส่งความปรารถนาด้วยค่ะขอให้ลำให้รวยด้วยค่ะกุรักบนช่อง yes ขอโชคดีทุกคนนะคะปีใหม่นี้เด้อยันนี้กลับมาสะไฟเอ้ยเต,ต็นเต่นห้เบิ่งด้วยค่ะเอ้ยความสุขด้วยค่ะ <laughs> จัดไปอยู่ผู้เดียวเนี่ย I stay alone yes I happy for alone for body give I I give f r o m body happy for New Year เ hey. อ้าทัก่อนเนาะจัดไปเนาะความสุขแล้วยินนี้ก็มอบให้เอฟซีทุกคนในปีใหม่ด้ค่ะแต่ขอมีความสุขกันทุกคนเมนบอแล้วรักษาเนี่ยรักษาตัวกันเถอะค่ะช่วงนี้โควิดมันหลายเนาะโควิดโควิดโควิด <laughs> มันยากเนาะโลกโควิดเนาะแม่บ่าแต่ปีใหม่ก็คงจะดีขึ้นเนาะพี่น้องจา๋าออขอให้มีความสุขกันทุกคนเดอ้อยี่นี้ก็ขอแค่นี้หละไม่มีอย่างมากมายเนาะ I give from body in the world happy for look I I thank you very much yes m e s s i book ya m e s s a book โอชุดวยตัวสว่านุสวาเบียงโอเค ตัวบัวนูแฮปปี้แฮปปี้ ya thank you very นะ thank you very much แม่สีโบกู่ a ขอบคุณกันทุกคนนะคะ่ะเอซิจา๋าอย่างนี่ก็ขอมอบซ้ำนี่แหละเนาะความสุขเล็กๆนี้น้อยแมนบ่เล็กๆนๆ้อยน้อยให้กระชุ่มบัวช่วยให้ตื่นเต้นกันเนาะแม่เนาะเอ้ยแมนบ๊อจา่ะให้กระตื่นเต้นกันนิดน้อยปีใหม่เนาะของขวัญแมนบ่อโอ้ยอย่างนี่เด้อในสองพันคลับสไคเด้อสองพันล้วเด้อจา้า ปีไม้ใน2,000แล้วดีใจด้วยค่ะปีหนึ่งพอดีเลยค่ะยาน,นี้สนุกกับทํา YouTube หนาดูเลยค่ะสนุกดี I working from YouTube HAPPY HAPPY yeah. Today Today make yes One day okay happy yeah. มีความสุขด้วยค่ะพี่นองยาน,นี้ทํา YouTube เนี่ย One year Now one year ได้ถูเท้าฉัมมาดิกดไลค์กดแชร์ like, กดครับสกาย yeah. โอ้ยได้สองพันคนติดตามพี่นอ้องเวลายังไม่ถึงเลยวัดไามยังไม่โอเคเลยวัดไาม์ no เวลาเดีย๋ยวเวลาเนี่ยบอกโอเคเลยเออมันได้สองพันแต่มันเวลาเนี่ยมันยังไม่ถึงเลยพี่นอ้องเดี่นี้พยายามสปีดสปีดสปีดวันนี้สปีดสปีดเนี่ ค่ะมันเตียมันมาถึงเวลาสากเธอเลยเน่ยเวลาสี่สี่พันชั่วโมงเป็นบ่อพี่น้องสีง่พันชั่วโมงแล้วก็หนึ่งพันหนึ่งพันบาทล้วได้สองพันเดกคะผู้ติดต,ตามขอบคุณทุกคนเลยค่ะพี่น้องใจสีจ๋าได้ปีปีเศษเด็นนะคะสู้กันเดินไปนะส,สู้สู้สู้นะครับพี่น้องปีใหม่ละปีต่อไปเขาต้องสู้กันไปน้ำกันเด้อพศสองพันสองพันหา้อยหบสี่ส 2, 000, 2, 500, 64, ะคะ่ะทูเทาซัน เซ็ปันตี้วันย่ะ after ย่ะ happy happy อ้ยะ body happy happy โอเคนะค๊ะพี่นงค่ะสำนี้ละขอขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าจะมีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเด้อติดตามกันเด้อจ้าขอบคุณนะจ้าอาสำนี้ละเนาะ <laughs>